สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็ก สายมันส์ครับผม วันนี้เราพา วุ้นเส้นครับมา
มางานบุญ
มางานบุญนะครับ มางานบุญญาติ ที่บ้านของ คุณย่า
ช่วยน้ำไผ่อะ
ฮะ
เนี่ยเราเราช่วยเราเอาตังค์ให้ใคร
ก็เขียนมา เขียนสื่อเลย ช่วงนี้บุฟเฟ่ครับ เจ้าภาพติดฝั่งนู้นอยู่
เขียนชื่อเราเลยเหรอ
เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำให้รู้จักกับสาวๆล้างจานชุดนี้กันหน่อย
ชุดนี้ชุดเดียว
เป็นไงคุณหมอแอน
ตลก
ฮะ
ตลก
สลบร้อนมาก คนนี้คุณหมอแอนนะครับ
ได้งานใหญ่
หึ
ได้งานใหญ่เลยนี่
ตั้งแต่เช้าเลยบ่
แมน รอดเดียว สามสาว
สามคนนี่
แมน
ปกติสี่ห้าคนนะ
แมน ลาออกเบิร์ด
เขาลาออกแล้ว
ชุดอเนกประสงค์
เสื้อขาวนี่น้องอาคนสวย
น้องแนน
น้องอาจังไหนน้องแนนตัวน้องโอ้
น้องแนนจ้า
ได้ จำได้หลายแล้วว่าบ่ได้โอ้
โอ้น้องแนนโอ้จำผิด ดีแล้วบอยู่สี่คนเนาะ
เออ
ขันอยู่สี่คนนี่เอิ้นผิดเอิ้นถูกเลยเนี่ย
เหลือเหลือสองคนเพราะอายุหน่อยที่สุด
สาวล้างจาน
เป็นสภาพที่ซกมกแล้วอ๋อ
บ้าน บ้านนี้หยังก่อบ้านโคทุ่งติ บ้านโคทุ่งนี่ตำบลนี้หยัง
งานแอน
บนพัด
พานแอน ตำบลพานแอนอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคามนะครับ
บ่ตกงานเด้อนี่ได้งานน้องหนึ่งเนี่ย
หึ
บ่ตกงานเลยได้รับแต่หน้าที่นี่แต่เช้าเลย
ตำรวจ ตำรวจไปใส่เบิดตำรวจนี่
โอ้ย เขาเปิดเผย
หาคนหมอ
เขา
วันนี้ตำรวจไปไหนหมด
ติดภารกิจเบิด
เข้าเวรหมดเลย
แมน
เสียดายนะครับ
เบิดทีมยกทีม เหลือ
เขาแห่ได้ไหมอยู่นี่
แห่ได้
มีแห่ไหมเย็นนี้
บัว
บ่
มีแต่พระจ้ะ
บ่มี
คนแทนคณะเจ้าอาวาสแล้วเด้
อ๋อ
ว่าเมื่อวานเมื่อก่อน
นึกว่าจะ
เพราะอันเฝ้าให้ได้แล้ว
บ่มีแห่
นึกว่าจะมีแห่รอบหมู่บ้าน
เขาสีล่างหมอแล้วเฝ้าทายเถอะเขาสีลุกขึ้นแล้ว
<laughs>
เขาพนักไอ้มันเขายุ่งไม่เอา
อ่ะไปดูฝั่งนี้กัน
ผู้ดีผู้ดีเนาะมาตาเขาผู้ให้เลยเฮียแตกเฮียแตก
เพลงไหนเรียบร้อย เรียบร้อยไป
เรียบร้อยแล้วแต่พ่อเดี๋ยว
โอ้เขียนชื่อเรียบร้อยแต่ไม่รู้จะเอาตังค์ให้ใคร
ยุติ ตาลน้ำเด้อของตาลกับของ
เขียนไป
เขียนลงเลย
จ้ะ
ตอนนี้พระเทศอยู่ครับ หลวงพ่อท่านเทศนาอยู่ ก็เดี๋ยวให้พระเทศจบก่อนนะครับ เรามาเจอกันใหม่ครับ
ลาเงินทอน